มาแล้ว ชายไทยใจกล้าที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปดถึงยี่สิบแปด ปี ฟังทางนี้ครับ หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ เปิดรับสมัครบุคคลเข้ารับราชการ เป็นนายทหารประทวนอัตราสิบเอก ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวนทั้งสิ้น เจ็ดสิบเอ็ด อัตราด้วยกัน ใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะบอกข้อมูลรวมถึงวิธีการสมัครใน SciOp Podcast ปกิณกะ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ในช่องทาง Facebook และ Channel YouTube ของพวกเราด้วยครับ เย้ หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ เปิดรับสมัครบุคคลเพื่อเข้ารับราชการเป็นนายทหารประทวนอัตราสิบเอก เพื่อบรรจุลงในตำแหน่งต่างๆของหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ จำนวนทั้งสิ้น เจ็ดสิบเอ็ด อัตรา โดยมีคุณสมบัติทั่วไปดังนี้ เป็นเพศชายอายุตั้งแต่ สิบแปดถึงยี่สิบแปด ปี นั่นหมายความว่าจะต้องเป็นผู้ที่เกิดตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ถึง หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มีรูปร่างเหมาะสมแก่การเป็นทหาร โดยจะต้องมีส่วนสูงตั้งแต่ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร รอบอกตั้งแต่ เจ็ดสิบหกถึงเจ็ดสิบเก้า เซนติเมตร ไม่เป็นสมณะเพศ เป็นผู้เลื่อมใสในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข เป็นทหารกองหนุนประเภทที่หนึ่ง คือผู้ที่ผ่านการเป็นทหารกองประจำการมาก่อน สำหรับทหารกองประจำการที่ครบกำหนดปลดในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สามารถสมัครสอบกันได้ครับ หรือเป็นผู้ที่สำเร็จการฝึกวิชาทหารตั้งแต่ชั้นปีที่สามขึ้นไป หรือรดปีสามนั่นเอง ซึ่งทั้งสองแบบที่ผมกล่าวมานั้น จะต้องมีสมุดประจำตัวทหารกองหนุน หรือที่เราเรียกกันว่าสดแปด ในปีนี้เรามีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งครับ ตรงที่เราเปิดรับสมัครบุคคลพลเรือนด้วยครับ สมัครกันเยอะๆนะ คุณวุฒิการศึกษามหกหรือเทียบเท่าขึ้นไป สำหรับผู้ที่มีคุณวุฒิสูงกว่า เช่น อนุปริญญาหรือปริญญาตรี จะใช้สิทธิ์เรียกร้องเกินกว่าที่คุณวุฒิกำหนดในระเบียบการไม่ได้ครับ และงดรับบุคคลพลเรือนที่จะต้องเข้ารับการตรวจเลือกทหารกองประจำการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และจะต้องถูกส่งเข้ารับราชการทหารกองประจำการ สำหรับการสมัครสอบในปีนี้ ทางหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษได้แบ่งกลุ่มสอบออกเป็น สาม กลุ่ม ตามคุณลักษณะเฉพาะ ได้แก่กลุ่มงานด้านธุรการ กลุ่มในสิบปฏิบัติการ และกลุ่มงานพลขับ ซึ่งน้องๆทุกคนสามารถเลือกสอบได้มากกว่าหนึ่งกลุ่ม โดยน้องๆสามารถสมัครสอบผ่านระบบออนไลน์ เมื่อน้องๆเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์แล้ว ขอให้น้องๆทุกคนก่อนที่จะสมัครสอบให้ดาวน์โหลดประกาศและระเบียบการรับสมัคร ต่อจากนั้นอ่านและทำความเข้าใจโดยละเอียด น้องๆก็จะเข้าใจขั้นตอนตั้งแต่วันที่เริ่มรับสมัคร ไปจนถึงวันที่น้องๆทุกคนทำสัญญาบรรจุเข้ารับราชการนั่นเอง โดยจะเริ่มเปิดระบบรับสมัครสอบตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึง ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และจะประกาศรายชื่อผู้ที่สมัครสอบวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยน้องๆทุกคนจะต้องมาในวันและเวลาที่กำหนด ทำการทดสอบร่างกายในวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สนามศรีหราชเดโช หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ เวลา หกนาฬิกา การแต่งกาย ชุดกีฬา เสื้อยืดสีขาว กางเกงขาสั้น รองเท้ากีฬาครับ ซึ่งจะมีการทดสอบร่างกายใน ห้า สถานี ได้แก่ ดึงข้อ เกณฑ์ผ่าน เก้า ครั้ง ไม่จำกัดเวลา ลุกนั่งภายใน สอง นาที เกณฑ์ผ่าน ห้าสิบ ครั้ง ดันพื้นภายใน สอง นาที เกณฑ์ผ่าน สามสิบสอง ครั้ง วิ่ง สอง กิโลเมตร เกณฑ์ผ่านไม่เกิน สิบ นาที ว่ายน้ำ หนึ่งร้อย เมตร เกณฑ์ผ่านไม่เกิน สอง นาที สามสิบห้า วินาที อย่าลืมเตรียมแว่นตาว่ายน้ำกับชุดว่ายน้ำมาเปลี่ยนด้วยนะครับ ซึ่งเกณฑ์ที่ว่ามานี้ถือว่าเป็นเกณฑ์ผ่าน แต่ถ้าเกิดน้องๆมีแรงเหลือ อยากทำให้ได้มากกว่านี้ ทางเราก็ยินดีครับ จัดมาเยอะๆ จัดมาเยอะๆ แต่ถ้าเกิดว่าทดสอบร่างกายไม่ผ่านในสถานีใดสถานีหนึ่ง ถือว่าสอบตก ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทดสอบในสถานีต่อไป รวมถึงการสอบภาควิชาการด้วย สำหรับผู้ที่ทำการทดสอบร่างกายผ่านทั้ง ห้า สถานี จะมีการทดสอบภาควิชาการในวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงเรียนกองทัพบกอุปถัมภ์ ค่ายนารายณ์ศึกษา โดยในการสอบจะใช้ความรู้ในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวนทั้งสิ้น สี่ วิชา ได้แก่ ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และภาษาอังกฤษ วิชาละ ห้าสิบ คะแนน รวม สองร้อย คะแนน และจะประกาศผลสอบภาควิชาการในวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สอบสัมภาษณ์ ตรวจสอบทัศนคติ และสอบเฉพาะตำแหน่งในวันที่ ห้า และ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ แหล่งสมาคมหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ประกาศผลสอบรอบสุดท้ายในวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ เว็บไซต์ที่น้องๆสมัคร และจะเข้าสู่กระบวนการการบรรจุเป็นข้าราชการต่อไปครับ และทั้งหมดนี้คือขั้นตอนของการรับสมัครสอบ เพื่อเข้าบรรจุเป็นข้าราชการนายทหารประทวน สังกัดหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ก้าวแรกสู่รบพิเศษของพวกเรา ขอให้น้องๆทุกคนตั้งใจและสอบผ่านครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับ SciOp Podcast ปกิณกะ ในช่องทางโซเชียลมีเดียของพวกเราด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไป สำหรับ อี พี นี้ สวัสดีครับ